สวัสดีครับพบกับงัดแงะการช่างนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องนะครับตัว TPMS นะครับ วัด แรงดันลมยางแล้วก็อุณหภูมิลมยางนะครับตัวนี้จะเป็นแบบตัวที่เสียบแบบจุดบุหรี่นะครับ แบบที่จุดบุหรี่นะครับแล้วก็เป็นตัวติดตั้งภายนอกนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะดูกันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ครับโดยตัวนี้นะครับคุณสมบัติมันก็คืออย่างที่บอกครับว่าเป็นตัววัดแรงดันนะครับแรงดันแรงลมยางนะครับ ก็สะดวกสำหรับคนที่ไม่อยากจะ วัดลมยางบ่อยๆนะครับก็ใช้ตัวนี้ติดตั้งได้เลยนะครับตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งนะครับก็คือมันจะเป็นแบบ ตัวที่จุดบุหรี่นะครับ แกะกล่องออกมาก็จะมีคู่มือภาษาอังกฤษนะฮะรุ่นนี้นะครับในหน้าตามัน นะครับ ก็จะมีหน่วยวัดแรงลมก็จะเป็นบาร์แล้วก็ PSI นะครับอุณหภูมิก็จะเป็นองศากับฟาเรนไฮต์นะครับ ก็วัดได้2แบบแล้วตัวนี้ก็มีเตือนแบตเตอรี่หมดด้วยนะครับแบตเตอรี่ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ก็มีปุ่ม2อันนะครับสามารถเสียบ USB ชาร์จมือถือได้ด้วยนะครับเป็นแบบที่จุดบุหรี่เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันนะครับนี่ครับตัวเครื่อง ครับหน้าตาตัวเครื่องนะครับก็คือเสียบแบบที่จุดบุหรี่นะครับ สำหรับเพื่อนสมาชิกสนใจอยากจะหาซื้อก็หาสั่งออนไลน์ในเว็บเลยนะครับในเน็ตมีนะครับลองไปสั่งค้นหาดูนะครับ TPMS วัดแรงดันยางนะครับ นี่ที่จุดบุหรี่ที่เสียบ USB นะครับ แล้วก็มีสาย USB มาให้ตัวนี้เอาไว้เสียบชาร์จโทรศัพท์นะครับแบบ Micro USB นะครับ มีไขควงให้อันนึงนะครับมีไขควงให้อันนึงแล้วก็มีแหวนน็อต ล็อกกันเซ็นเซอร์ให้นะครับเซ็นเซอร์4ตัวนะครับ หน้าซ้ายหน้าขวานะครับ หลังขวาหลังซ้ายนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับ ครับการติดตั้งนะครับก็มาอยู่ในรถแล้วนะครับตอนนี้ ก็ที่เสียบจุดบุหรี่นะครับรถก็แล้วแต่รุ่นนะครับตอนนี้ผมสาธิตจะเป็น Isuzu นะครับ Isuzu D-Max นะครับก็ช่องจุดบุหรี่ตรงนี้พอดีนะครับวิธีง่ายๆครับไม่ต้องทำอะไรนะครับก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับอันนี้คือติดตั้งในรถนะครับเครื่องก็พร้อมทำงานนะครับ อันนี้คือพร้อมทำงานแล้วนะครับก็จะขึ้นโหมด กระพริบนะครับอันนี้กระพริบก็คือเซ็นเซอร์ยังไม่ได้ใส่ที่ล้อนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะมาดูการใส่เซ็นเซอร์ที่ล้อนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งค่าก่อนนะครับก็จะมี2ปุ่มนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นตัวถ้ากดจะเป็นตัวเพิ่มแสงลดแสงนะครับ ของรุ่นนี้นะครับเห็นไหมครับแสงมันจะน้อยลงนะครับแล้วก็สว่างขึ้นนะครับ ส่วน ตัวนี้ก็จะมีวัดโวลต์ด้วยนะครับคือไฟตอนนี้ของรถคันนี้ไม่ได้สตาร์ทเราอยู่ที่ 11.8 โวลต์นะครับ อันนี้เซ็นเซอร์ หน้าซ้ายหน้าขวาหลังซ้ายหลังขวานะครับ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับอยู่ที่31องศานะครับ ทีนี้การตั้งค่าจะกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ ครับอันนี้เป็นการดูหน่วยนะครับ หน่วย PSI ตอนนี้ตั้งไว้คือถ้าเรากดฝั่งซ้ายครับก็จะเปลี่ยนหน่วยเป็นบาร์นะครับอันนี้ผมเลือกเป็น PSI กดครั้งหนึ่งนะครับจะเป็นหน่วยอุณหภูมิเป็นองศาเซลเซียสถ้ากดครั้งหนึ่งก็จะเป็นฟาเรนไฮต์นะครับ เลือกเป็น องศาเซลเซียสไว้นะครับผมเลือกเป็นองศาไว้นะครับกดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นการเตือนเมื่อแรงดันลมยางขึ้นสูงสุดก็คือเวลาเราวิ่งนานๆแล้วลมมันร้อนนะครับ ถ้าเกิดว่าแรงดันมันสูงกว่า 46 psi เครื่องมันก็จะเตือนนะครับกดอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือแรงดันลมยางต่ำสุดนะครับผมตั้งไว้ที่ 31 psi นะครับถ้าเกิดว่า ยางอ่อนหรือว่ายางรั่วนะครับ แรงดันลมยางต่ำกว่า 31 psi เครื่องก็จะเตือนนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นการตั้งอุณหภูมินะครับว่าอุณหภูมิถ้าสูงสุดถ้าสูงเกิน อุณหภูมิลมที่ล้อสูงเกิน 50 องศานะครับเครื่องก็จะเตือนเดี๋ยวผมตั้งให้เป็นขึ้นสัก 55 องศานะครับ โอเคครับ กดค้างไว้นะครับเพื่อสิ้นสุดการติดตั้งเรียบร้อยนะครับแล้วมาดูการวิธีใส่เซ็นเซอร์ที่ล้อกันนะครับ
ถ้ามีการใส่เซ็นเซอร์ที่ล้อนะครับเดี๋ยวตัวเครื่องก็จะรับสัญญาณได้ก็จะมีการเปลี่ยนค่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ครับมาที่การใส่เซ็นเซอร์ที่ล้อนะครับอันดับแรกนะครับก็ถอด จุกลมล้อออกก่อนนะครับจากนั้นนะครับหมุนแหวนเข้าไปนะครับ หมุนแหวนตัวล็อกเข้าไปก่อนนะครับ หมุนเข้าไปให้สุดเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยเซ็นเซอร์ล้อนะครับ อันนี้เซ็นเซอร์ล้อ หมุนนะครับ พอเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็แน่นตึงมือนะครับให้หมุนแหวนข้างในนะครับออกมาคืนนะครับแล้วก็ล็อกนะครับล็อกให้เซ็นเซอร์ไม่ให้หลุดนะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ไป เข้าไปข้างในนะครับแล้วก็หมุนล็อกไว้นะครับให้แน่นๆนี้ก็สิ้นสุดการติดตั้งนะครับก็ทำเหมือนกันทุกล้อนะครับแล้วค่อยมาดูที่เครื่องกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ครับพอใส่ครบทุกล้อแล้วครับก็สิ้นสุดการติดตั้งนะครับก็จะเห็นว่า เซ็นเซอร์แต่ละตัวก็ทำหน้าที่ของมันนะครับ ล้อหน้านะครับทั้ง2ล้อผมแรงดันที่ 38 psi ล้อหลัง 36 psi นะครับ นี้ก็ หมดห่วงนะครับเรื่องเกี่ยวกับ การเช็คลมยางทุกๆวันนะครับเราก็ไม่ต้องไปเช็คเองแล้วเราก็แค่ บิดกุญแจก็สามารถดูที่ตัว TPMS ตัวนี้ได้เลยครับ